สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนวันนี้ก็อยู่ในแปลงผักชี ผักชีแปลงนี้ผมถ่ายเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกาครับ ผมจะมาแก้ไข ผักชีที่มีอาการใบเหลืองนะครับ ทำไมใบถึงเหลืองแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผักชีแปลงนี้หว่านช่วงที่อากาศร้อนจัดครับ อากาศร้อนมากๆแล้วก็จำเป็นจะต้องเปิดน้ำให้เขางอกนะครับ ก็จะมีอาการใบเหลืองครับแบบนี้ครับเพราะว่า สาเหตุที่ใบเหลืองนะครับเพราะว่าพื้นดินข้างล่างครับ ดินข้างล่างแฉะ แต่ หน้าดินนะครับ หน้าดินด้านบนจะแห้ง มากเลยครับ ส่วนข้างล่างจะแฉะถ้างัดดินขึ้นมานะครับข้างล่างจะแฉะ เป็นน้ำฉ่ำเลยครับ แต่ผิวดินด้านหน้านะครับแห้งมาก ก็ วันนี้จะมาแก้ไขครับสำหรับผักชีใบเหลืองอาการแบบนี้ครับ ผักชีแปลงนี้ผมได้ หยุดรดน้ำไป ประมาณ 3-4 วันแล้วครับ ผมจะหยุดรดน้ำเพื่อที่จะ ให้พื้นข้างล่างนะครับให้ดินระบายความชื้นออกเพื่อให้เขาแห้งนะครับ ก็จะหยุดรดน้ำประมาณ 3-4 วันหยุดรดน้ำได้นานครับผักชีเขาจะไม่มีผลอะไรนะครับ หน้าดินจะแห้งมากครับ หยุดรดไปประมาณ 3-4 วันแล้วครับแล้วก็วันนี้จะมาแก้ไขกันครับสำหรับแนวทางถ้าผักชีเหลืองแบบนี้ ส่วนมากนะครับที่มีอาการเหลืองก็จะเป็นจากการ ดินแฉะนะครับ ก็ ต้องหยุดรดน้ำก่อนครับแล้วก็ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนี้ผมจะหว่านปุ๋ยสูตร 4600 นะครับเพราะว่า ผักชีอายุค่อนข้างเยอะแล้วครับหลังจากที่หว่านมา ก็น่าจะเป็นสูตรเดียวครับที่ เร็วที่สุดแล้วครับ ก็จะใช้ 4600 ครับหว่าน ก็หลังจากนี้ก็ อีกประมาณ1อาทิตย์ครับ1สัปดาห์ก็จะมาหว่านซ้ำอีกทีนึง ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีอาการเหลืองทั้งแปลงครับ ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับเพราะว่า จะหว่านซ่อมไปรอบที่2ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ผักชีก็ จะมีงอกบ้าง รอบแรกก็จะงอกน้อยครับ เปอร์เซ็นต์การงอกน้อยรอบที่2นี่ก็เปอร์เซ็นต์การงอกดีขึ้นมาหน่อยครับแต่ก็เหลืองเหมือนกันครับเพราะว่าสาเหตุหลักคือดินแฉะนะครับ จำเป็นต้องงดน้ำ หยุดรดน้ำก่อนนะครับ อย่างน้อย 3-4 วันครับแล้วค่อย มาหว่านปุ๋ยแล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วใบเขาจะเขียวขึ้นนะครับผม ก็แนวทางก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับหลังจากที่ ผมได้หว่านปุ๋ยแล้วก็รดน้ำไปแล้วนะครับ ครับ วันนี้นี่เป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ก็วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ เข้ามาดูแปลงผักชีอีกรอบหนึ่งก็ผ่านไป 5 วันครับ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขครับ ผักชีเหลือง วันนี้ก็มาดูผักชีเร็วครับ ผ่านไป 5 วัน ฟอร์มกอมาเลยครับ นะครับ เป็นกอเลยครับ กำลังสวยเลยครับ รอบแรกนะครับสำหรับการแก้ไขรอบแรกที่ผมบอกก็คือหว่านปุ๋ยสูตร 4-16-00 การหว่านนะครับสำหรับปุ๋ยสูตร 4-16-00 ให้ใช้น้อยๆนะครับ หว่านบางๆ ไม่หว่านเยอะ แล้วก็ หลังจากที่เราหว่านครับ หว่านเสร็จให้รดน้ำตามทันทีครับ รดน้ำตามทันทีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การให้น้ำหลังจากที่เราหยุดรดน้ำไป 3-4 วัน จะทำให้ระบบรากเขากลับมาดีขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงที่เรารดน้ำเยอะๆ ระบบรากเขาจะเสียครับ แล้วก็อาจจะมีพวกเชื้อรานะครับ ก็เราก็หยุดรดน้ำเพื่อที่จะให้ระบบรากเขาดีขึ้น แล้วก็หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดน้ำตามทันทีครับ พอระบบรากเขาดีแล้ว เราหลังจากที่เราหยุดรดน้ำนะครับ ระบบรากเขาจะดีขึ้น เราหว่านปุ๋ยแล้วก็หว่านบางๆครับ แล้วก็รดน้ำตามทันทีนี่ครับ ผลที่ออกมาก็สวยเลยครับ เป็นกอแล้ว แล้วก็จะมีหลายรุ่นครับ เพราะว่ารุ่นนี่ครับ รุ่นเล็กก็จะดีขึ้นครับ ใบเขียว ใบเขียวแล้วก็ถ้าผักชีแบบนี้ครับ สวย เป็นฟอร์มกอแล้วครับ แบบนี้ ถ้าผักชีแบบนี้สวยนะครับ เป็นกอใหญ่ด้วยครับ หลังจากที่ต่อนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว เราจะรดน้ำวันละประมาณรดน้ำวันละ2 ครั้งนะครับ เช้าเย็น เช้าเย็นไม่ควรเกินการรดน้ำจะไม่ควรเกินวันครั้งละ10 นาทีนะครับ ประมาณนั้น ประมาณไม่เกิน10 นาที เพราะว่า การรดน้ำระบบสปริงเกอร์จะไม่เหมือนสายยางนะครับ สายยางเขาจะรดแล้วก็ราดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ระบบสปริงเกอร์จะอยู่กับที่แล้วก็แช่ถ้ารดเป็นเวลานานๆนะครับ ถึง10 นาทีก็ชุ่มมากแล้วครับ ก็ไม่ควรเกินนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ระบบสปริงเกอร์ในแปลงผักชีนะครับ ต้องระวังครับ เรื่องความแฉะ มีผลกับผักชี ผักชีไม่ชอบแฉะนะครับ รดน้ำได้แต่ไม่ชอบแฉะ เขาขาดน้ำก็ไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ ผักชีเขาค่อนข้างจะทนแล้ง ทนแล้งได้มากครับ แต่ว่าเขาจะไม่ชอบแฉะครับ เพราะว่าการรดน้ำสำคัญครับผักชี เทคนิคจะอยู่ที่การให้น้ำนี่แหละครับ ผักชีจะสวยหรือไม่สวยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอายุเยอะฟอร์มกอมา ถ้าเราไม่เร่งปุ๋ยสูตร 4-16-0-0 นะครับ เริ่มจะเป็นช่อดอกขึ้นมาแล้วนะครับ เร็วครับ เพราะว่าอายุเขาเกิน ถ้าอายุเขาเกิน ช่อดอกเขาก็จะขึ้นแล้วครับ ตามกำหนดครับผักชีจะต้องได้ถอน 45 วัน แปลงนี้ก็เกินมาแล้วครับกำลังสวยครับ เดี๋ยวก็จะได้ถอนแล้วครับ อีกสักถ้ารุ่นนี้ก็สัปดาห์หน้าก็ได้ถอนแล้วครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางเท่านี้ก่อนครับเพื่อนๆสำหรับการแก้ไขผักชีเหลืองนะครับ สวัสดีครับ